สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว talktoari ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีเรื่องเล่าเบาใจ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะ นัทมีเตรียมหัวข้อมาในเรื่องของ วิธีก้าวข้ามความกลัวนะคะ นัทเชื่อว่าในช่วงเวลานี้น่าจะมีหลายๆคนที่ อาจจะกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ หรือว่าอาจจะกำลัง สิ่งใหม่ๆ สิ่งเก่าๆที่เคยทำมาอาจจะกำลังแบบจบไปนะคะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเริ่มต้นเนี่ย ก็เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นครั้งใหญ่ แล้วรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็เป็นเรื่องที่ กว่าจะผ่านไปได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่า ช่วงที่มันเริ่มต้นเนาะ อะไรที่มันเราไม่คุ้นเคยอะ ทุกอย่างมันยากอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องยากเสมอ นัทก็จะอยากจะแนะนำเทคนิควิธีในการก้าวข้าม ช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วก็ วิธีการจูนกับ ข้างในตัวเองที่สามารถทำให้ เราไปถึงจุดที่เราตั้งใจไว้ได้จริงๆสำหรับนัทเองนะใช้วิธีแรกเลยก็คือว่า นัทเล่าก่อนนะว่าอย่างของตัวเองเนี่ยค่ะ นัทก็ทำมาหลากหลายใช่ไหมคะ แต่ว่านัทเองจะมีวิธีคิดที่ว่า สมมติการเริ่มต้นสิ่งใหม่เนี่ย มันอาจจะไม่น่ากลัว แต่นัทมีเรื่องนึง คือเป็นคนที่ไม่กลัวกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่มีอยู่เรื่องนึงที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ตัวเองไม่ถนัด แล้วก็ มีความหวั่นไหวว่าเราจะทำได้ไหม มีเรื่องเดียวคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเทรดนะ สำหรับเองนะเพิ่ง เริ่มฝึกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า คือรู้สึกแหละว่ามันทำได้ ว่าเราทำได้ แต่ใจนึงก็กังวลกลัว แล้วก็ คิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่เก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเกิดแบบ มันขาดทุนหรือมันอะไรเงี้ย ก็คือไม่กล้าที่จะเข้าไปในการเทรด ไม่กล้าที่จะแบบ ลงตลาด หรือว่าไม่กล้าที่จะ ยิงออเดอร์ออกไปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความกลัวแล้วก็ความกังวลที่ รวบรวมอยู่ในจุดเดียวกันนะคะ สำหรับเองนะก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาได้อะ คือมันไม่ได้ก้าวผ่านด้วยความแบบ ความกล้าหรือว่าความวิ่งชนหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก้าวผ่านด้วยการที่เรา เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าอะไรที่มัน ก็พยายามทำให้มันไม่มีแรงต้านมากที่สุดอะค่ะ ให้มันง่ายที่สุด พยายามซอยทุกอย่างให้มันแบบ ย่อยที่สุด สมมุติว่า มันมีอันนี้ที่เรารู้สึกว่าเป็นก้อนใหญ่มากเลย มันต้องยิ่งใหญ่ มันต้องแบบ ใช้ทุนเยอะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นั่นก็จะพยายามตัดมาใช้สิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่า อ่ะ ตรงเนี้ยเราโอเคที่จุดนี้ เราค่อยๆสเต็ปไปทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละหน่อย คือทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เราจะต้องมีภาพใหญ่ในใจของเราก่อนค่ะว่า ภาพใหญ่ภาพสุดท้ายที่เราต้องการในชีวิตเราอะ เราต้องการอะไรกันแน่ คือไม่ต้องเอาสิ่งรอบตัวมา มาดูเลยนะเอาสิ่งที่ว่า ตัวเราเองอะต้องการอะไรกันแน่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆอะคืออะไร แล้วก็ คิดภาพมันขึ้นมา อาจจะเขียนลงไปได้ค่ะนะใช้วิธีเขียนบันทึกเนาะเขียนบันทึกลงไปแล้วก็เขียนบันทึกเนี่ยมันจะไม่ใช่การเขียนบันทึกที่แค่แบบ เดี๋ยวฉันจะมีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่การเขียนแค่นั้นมันจะเป็นความรู้สึกเลยว่า เรามีแล้วอะเป็นความรู้สึกที่ว่า สมมติว่าอย่างเช่นนั้นรู้สึกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เราจะ ตอนเช้านึกถึงภาพกิจวัตรของตัวเองในวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็จดว่าเดี๋ยวตอนเช้าเราทำอันนี้หัวเราเดินไปตรงนี้ด้วยกันแบบ ออกกำลังกายด้วยความสุขเรา ฉันจะทำอันนู้นอันนี้คือมันเหมือนเราสเต็ปชีวิตตัวเองไปทีละหน่อยค่ะ มันเริ่มจากการที่ จดบันทึกก่อน แล้วก็ มีพอมันเริ่มจดบันทึกปุ๊บใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าเราอยากได้อะไร เราก็เขียนออกมาเลย list ว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่เราอยากได้แล้วมันจะค่อยๆกรองความต้องการที่แท้จริงของเราออกมาจริงๆค่ะ อย่างของนัทจำได้เลยว่านัทเขียนแบบ เริ่มแรกนี่มันแบบเยอะมากนั้นลองย้อนไปดูสมุดบันทึกตัวเองที่ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ เชื่อไหมว่า5ปีที่แล้วที่นั้นแบบ ที่นัทคิดเรื่องนั้นน่ะในสมุดบันทึกคือภาพที่ได้คือตอบโจทย์ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบ ต้องการจริงๆลงไปอ่ะมันเป็นภาพสุดท้ายที่มันเหมือนเป็นภาพจบ อย่างนั้นเคยเล่าให้ฟังอาจจะมีใครบางคนเคยฟัง EP ก่อนหน้านะคะ ที่ว่านัทเหมือนเดินทางในช่วงชีวิตที่รู้สึกว่าเฮ้ยอัมดันอะ คือทำทุกอย่างครบ จนภาพที่แบบเราเคยคิดมาแล้วไงต่อนะ มันเลยแบบ ต้องหาเวที่จะแบบจะไปแบบไหนต่อดีหรืออะไรเงี้ย นั่นแหละก็เริ่มจากการที่เราเขียนบันทึกแล้วก็พยายาม อย่าเรียกว่าพยายามเลยนะคิดว่านั้นเลิกใช้คำว่าพยายามไปแล้ว ให้เราลองดีกว่าทำจากเรื่องเล็กๆอะ ทีละหน่อยทีละหน่อยทีละนิดแล้วก็เหมือน develop ค่อยๆสเต็ปไปทีละนิดทีละนิดจากสิ่งที่เรามีนะแล้วมันก็จะกลายเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนแบบอ๋อมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ค่อยๆต่อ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 จน จิ๊กซอว์เราเต็มอะค่ะคล้ายๆอย่างนั้นเลยมันเป็น feeling แบบนั้นเลยสำหรับเอ็นที่ผ่านตรงนั้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนัทเล่าให้ฟังเรื่องนึงคือหลังจากที่นัท เห็นภาพแบบ5ปีที่ผ่านมาของนัทเองแล้วใช่ไหมคะ นัทก็รู้สึกว่ามันมี timing ที่แบบเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมอะ แล้วเราก็ leap จุดนั้นพอดีแล้วก็อ่ะโอเคเริ่มต้นสิ่งใหม่ นัทก็มาทำเป็นแบรนด์อาหารนะคะแล้วก็เปิดร้านอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่มันช่วงโควิดเนาะมันก็ค่อนข้าง ไม่ได้กำไรประมาณนึงเหมือนกับเราก็ลงทุนไปเลยก็ตามแต่ว่าภาพช่วงแรกที่นัททำนะคะ ภาพที่นัทคิดนัทคิดแบบว่า ภาพใหญ่มาก แล้วก็อยากจะให้มันแบบ อยากจะให้มันจริงจังนู่นนี่นั่นเลยนะ คือคิดหลายอย่าง มีเปิดหน้าร้าน มีหลายร้าน เชื่อไหมว่าภาพนั้นน่ะ มันดำเนินมาไวมาก เพราะว่านัทเปิดร้านอะหลายสาขามากเลย แล้วก็เวลาที่ไปแบบ เสนออะไรกับใคร หรือว่าไปคุยอะไรกับใคร นั้นรู้สึกได้ว่าเขามีฟีลลิ่งที่เขาเชื่อเราอะ แล้วเขาก็มั่นใจในตัวเราอะไรเงี้ย ตอนที่นัททำแบรนด์อาหารนะคะ ตอนที่เพิ่งออกจากงานรู้สึกคือปีที่แล้วนี่เองนะคะ แล้วก็ บิวขึ้นมาจนแบบ เขาเชิญไปออกอีเวนต์ด้วย เราไปออกอีเวนต์เองด้วย แล้วก็ ไอศครีมของนัทนะคะที่นัททำนะ ได้วางขายอยู่บนเซ็นทรัลเอมบาซีอันนี้นัทต้องบอกเลยนะนัทภูมิใจมาก ทีเนี้ย นัทก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนมันภาพ คือมันพอจะเป็นตัวอย่างได้ว่าไอ้เรื่องที่เราเขียนลงไปอะค่ะ มันมีภาพที่ชัดเจนออกมาจากการที่เราเขียน จากการที่เราคิดที่เราจินตนาการจริงๆ มันสร้างได้จริง มันเป็นการคิดที่เกิดขึ้นจริงได้จริงอะ มันเหมือนมันโลกภายใน มันสร้างสรรค์โลกภายนอกได้ ก็เลยทำให้นัทเชื่อว่า มันมีอีกโลกอีกใบนึงอยู่ข้างในของเราอะ ที่เราแบบสร้างแบบไหนไว้ จูนอะไรไว้ แล้วมันจะเป็นภาพนั้นอะ นี่แหละ ก็เลยทำให้นัทเชื่อเรื่องนี้อย่างเต็มหัวใจนะ คือถามว่าอ่านหนังสือไหม นัทก็อ่านหนังสือด้วยนะ แล้วก็ เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของการอ่านแล้วก็การฟังด้วยใช่ไหมคะ สาระนัทเองนัทพูดได้เต็มปากเลยว่า กฎของแรงดึงดูดอะเป็น อะไรที่ศาสนาพุทธสอนเยอะมาก สอนเยอะมากจริง เพราะว่าอย่างนัทเองนัทเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมคะ ก็คือจะเข้าห้องปฏิบัติ ไปคอร์สอะไรเงี้ย อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว นัทรู้สึกว่าเรื่องนี้สอนนัทมากๆ แล้วก็การที่นัทแบบเหมือน มีความรู้สึกขึ้นมาได้ว่าเราอยากใช้ชีวิตมนุษย์ให้เต็มศักยภาพอะ เรื่องนี้ก็เกิดในห้องปฏิบัติเหมือนกัน คือมันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า พระพุทธเจ้า ถ้าสรุปรวบย่อให้เลยนะ เรื่องกรรมและผลของกรรมเนี่ย คือมนุษย์เนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยกรรมใหม่ กรรมใหม่ที่ว่าเนี่ย พระองค์ท่านหมายถึงว่า กรรมเนี่ยมีมโนกรรม วจีกรรม แล้วก็การกายกรรมใช่ไหมคะ กรรมทางความคิดทางกาย คือเริ่มจากกรรมทางความคิดเลย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีกรรมทางความคิดที่แย่ และเราไม่สามารถ เรียกว่าอะไรอะ แล้วเรามีกรรมทางความคิดที่แย่ มันนำพาเราไปสู่การที่เราจะทำการกระทำแย่ๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น หมายความว่า มโนกรรมที่เราทำเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของกรรมต่างๆภายนอก ซึ่งเนี่ยนันคิดว่าเรื่องนี้มันลิงก์กันแบบ อย่างจริงจังเลยทำให้นันรู้สึกว่า กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย คือมันเป็นกฎของธรรมชาติเป็นกฎของความเป็นจริงที่มีอยู่แล้ว ก็เหลือแค่ว่าเราจะ เก็บสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตเรายังไงมากกว่า เนาะ ก็เนี่ยแหละก็เลยคิดว่ามาบอกเล่ากันทีนี้สำหรับนัทเองนะการก้าวข้ามผ่านความกลัวนั้นมีเรื่องเดียวเลยค่ะคือ วิธี เห็นภาพใหญ่ แต่ว่าอยู่กับปัจจุบันหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีอนาคตนะคะมันหมายความว่าเราเห็นภาพใหญ่ของตัวเองอะโฟกัสแบบชัดมากว่า เนี่ยเราจินตนาการตอนที่นัททำแบรนด์อาหารนะจินตนาการแบรนด์คือจินตนาการว่ามันไปไกลมากมันเติบโตมากมันแบบ คือคิดถึง100 ล้านอะเนาะว่างั้นเลยคิดถึง100 ล้านคือภาพของตัวเองคือนัทอยากจะ หนึ่งเลยคือ เหมือนเราต้องการใช้ชีวิตที่เราได้มาเนี่ยให้มันเต็มศักยภาพยังไงได้บ้างอะ สามารถทำอะไรให้มันแบบ เป็นประโยชน์กับคนอื่น นำพาสิ่งดีๆเรื่องดีๆไปกับให้กับคนอื่นได้สามารถเป็นกำลังใจให้กับเขาได้หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ใครต่อใครที่อยู่บนโลกนี้ได้คือนึกคิดแบบนี้จริงๆนะรู้สึกว่า มันก็เลยทำให้เรามีพลังขับเคลื่อนจากข้างในว่าแบบ การใช้ชีวิตแบบนี้มันทำให้ มันมีความสุขทุกครั้งที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณ ชีวิตที่ได้มาจริงๆอะไรเงี้ย เนาะก็นั่นแหละค่ะมีภาพใหญ่ ชัดเจนมากแล้วก็โฟกัส นะจะไม่คิดคือนะเป็นพวกแบบ dreamer มากอะไม่ได้คิดเรื่องแบบ step แล้วก็มาดูเอาหน้างานว่าอ่ะมาเจอกับสถานการณ์นี้ต้องแก้อ๋อสถานการณ์นี้ทำให้เราเรียนรู้สิ่งนี้แล้วเราก็ปรับอันนี้เลยคือเป็นคนที่ทำทีละหน่อย แล้วพอเราทำทีละหน่อยอะ เรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะผลลัพธ์มันก็จะเห็น เป็นกราฟแบบกราฟขึ้นอะนัทรู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วก็เลยทำให้นัททำแบบนี้มาเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าคืออย่างตอนแรกๆที่นัททำ อะไรอะ แบรนด์ไอศครีมแบรนด์อาหารนะคะ นัทรู้สึกว่าวันแรกที่นัทขายของได้อะนัทถึงขั้นเดินขายเลยนะไปคุยเองแบบเหมือนเรามีของดีเราเดินเข้าหาเขาอะไรเงี้ย ก็คือแค่คนซื้อไอติมเรากินไอติมเราแล้วอร่อยอะแค่นั้นก็รู้สึกว่าขอบคุณแบบ อ่ะวันแรกนั้นจำได้เลยนะขายใน100 กว่าบาทเท่านั้นเอง คนไม่เข้าใจแล้วก็เหนื่อยมาก และจำได้เลยว่า แบบเป็นวันที่แบบ มีความสุขมากอะเพราะว่าทุกคนแบบชอบไอติมเรามากชอบสิ่งที่เรานำเสนอมากอะไรเงี้ย ก็เลย กลับบ้านมาด้วยความสุข แค่นั้นแหละแน่นั้นอยากให้ฟีลลิ่งของการทำอะไรแบบเนี้ยมันแบบมันดำเนินต่อไปอะ นะคิดว่าเรื่องเนี้ย คือสำคัญมาก เนาะก็ การก้าวข้ามความกลัวนะคะเริ่มจากไม่ใช่ว่าพุ่งเข้าใส่วิ่งเข้าชนอะไรไม่ต้องพยายามอะไรขนาดนั้นนะคิดว่ามีแค่เรื่องเดียวคือคิดภาพใหญ่ ก่อนจะเอาอะไรแบบไหนคิดให้มันจบที่เราต้องการเสร็จแล้วค่อยมา อยู่กับปัจจุบันก็หมายความว่าพยายามตัดความคิดที่มันไม่ใช่ความคิดที่จะนำพา ออกไปให้เยอะที่สุด แล้วก็ ให้ทำทีละหน่อยๆให้อย่าให้มันแบบ โหฉันจะหักโหมอย่างเช่นยกตัวอย่างนะบางทีแบบ เราคิดว่าเราจะตื่นมาออกกำลังกายได้วันละชั่วโมงทุกวันอะสมมติ หรือแบบเราจะออกกำลังกายวันละชั่วโมงอย่างเงี้ย คือนัทเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนัทเลยเข้าใจไง เพราะว่าตัวเองเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะแล้วก็คิดว่าเฮ้ยฉันจะบริหารร่างกายให้ได้แบบเล่นโยคะได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็น goal ที่แบบว่ามันไม่ใช่ว่าคิดไม่ได้นะคิดได้ ว่าเราจะแบบทีนี้นะจะบอกว่าเรื่องของเวลาหรือเรื่องของตัวเลขอะ มันไม่ได้ตัวเป็นตัวกำหนดเลย เอาเป็นว่าขอให้เรามี goal ก่อนว่าภาพที่เราคิดอะว่าเอ้ยแบบอย่างนั้นเองนะจะมีภาพร่างรูปร่างของตัวเองที่คิดไว้นะคะว่า เราจะเป็นคนแก่ที่แบบ ไม่อ้วนแล้วนัทก็ตัดสินใจปุ๊บเลยตัดสินใจครั้งแรกคือตอนนั้นรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นมา55ก็คือตอนที่มีลูกใช่ไหมคะช่วงให้นมลูกนี่ก็ยังไม่ลงนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ หน้าใหญ่มากตัวเองแบบขาใหญ่มากทำยังไงกับชีวิตตัวเองดีอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจเลยว่าเราจะแบบ ไม่เอาแล้วเราไม่เอาร่างนี้ เราต้องการแบบ ภาพที่เป็นผู้หญิงที่เป็นแม่คนแล้ว เติบโตไปแก่ไปแต่ก็ยังเป็นผู้หญิงที่แบบ ดูดีอยู่เป็นคนแก่ที่ดูดีคนแก่ที่ดูไม่ออกว่าเป็นคนแก่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีภาพนั้นในใจเห็นไหมคะคือมันเหมือนเรามีโกภาพชัดโฟกัส และสิ่งที่ทำก็คือ นั้นก็แค่ไม่กินข้าวเย็น คือหมายความว่า เราเคยเห็นพระท่านที่ฉันมื้อเดียวแล้วอยู่ได้ใช่ไหมคะ คล้ายๆกันเลยคือนัทจะมีการ ลูปการกินอาหารที่แบบ อะไรอะเรียกว่าเราก็จะไม่ได้ฝืนตัวเองอะ มันเหมือน สมมติ เราแค่ ไม่กินกลางคืนกินข้าว3มื้อปกตินะคะแค่กลางคืนเราไม่กินแค่นี้เราก็ไม่อ้วนแล้วถูกไหมคะเพราะว่าร่างกายมันถูกเผาผลาญในยามกลางวันหมดแล้ว ประมาณนั้นอย่างไรนึงก็เริ่มจากการที่หลัง5โมงอะเราไม่กินอะไรแล้วจะกินแค่น้ำเปล่าอย่างเดียว อ่ะแล้วก็ค่อยๆลดมาเรื่อยๆวันเช้าวันนึงกิน2มื้อจากตอนหลังก็สามารถกินมื้อเดียวแล้วก็ไม่ได้กินข้าวอีกแล้วได้อย่างเงี้ยค่ะมันจะสามารถอยู่ได้ก็คือ สามารถทำแบบนั้นได้จากการที่เราเริ่มทีละนิดเท่านั้นเอง เราก็ไม่รู้สึกว่าฝืนอะไรเพราะว่าเราทำจนเป็นนิสัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการเริ่มต้นแบบนั้นแล้วก็ การออกกำลังกายอย่างเงี้ยอย่างสมมติเราเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะนั่นก็เริ่มจากแค่แบบอ่ะเจอคลิปที่มันแบบ โยคะเมื่อก่อนก็ไปสตูดิโอโยคะนะคะแล้วก็รู้สึกว่าต้องขับรถไปมันเป็นอะไรที่ปีนบันไดในการเคลียร์ร่างมากอะมันยากเกินต้องขับรถไปต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะ อ่ะมันทำวันละหน่อยๆได้ไหมอะไรเงี้ยนั่นก็เลยเริ่มที่จะแบบอ่ะโยคะ8นาทีอย่างเงี้ย พอเราเริ่มจากตรงเนี้ยปุ๊บใช่ไหมคะมันเหมือนนิสัยของเราที่เราติดมาแล้วอะ มันทำให้เรา มีโมเมนตัมของการที่แบบ เฮ้ยไม่หยุดทำอะ ทำไปเรื่อยๆอ่ะสมมุติเราอาจจะเว้นวัน2วันแล้วก็จะกลับมาทำใหม่ เราจะไม่มีการแบบ มันยากมากอะที่เราจะหยุดทำจริงนะคะมันพอเราเริ่มแล้วอะมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะหยุด เพราะว่าเราจะมี mindset แบบ เนี้ยอยู่ในใจแล้วก็มีภาพที่เราแบบคิดไว้อยู่ในใจมันเลยทำให้นิสัยเรามาเป็นแบบนั้นไงมโนกรรมไหมคะ มันเลยทำให้มันเป็นกายกรรม ในแบบที่เราแบบคิดเอาไว้เนี่ยแหละมันคือหลักสัจธรรมแบบอย่างแท้จริงนะรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าท่านถ่ายทอด คือพระองค์ท่านถ่ายทอดไว้ได้อย่างลึกซึ้งมากๆแล้วก็คิดว่า มันดีถ้าเราจะได้แบบสามารถดึง หลายๆอย่างไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่นัทแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนในทุกๆช่วงเวลาแล้วกัน <laughs> นะคะก็นะว่าเอาไปใช้ได้ก็หวังว่าจะเป็นแสงสว่างแสงหนึ่งที่สามารถ นำทางจิตใจให้หลายๆคนค้นพบตัวตนของตัวเองที่แท้จริงนะคะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดดีขึ้นไปเรื่อยๆอีกนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนค่ะขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมรับฟังในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ